สาธุให้ลูกช้างได้ห้องสวยเฟอร์ครบใกล้เดอะมอลล์บางกะปิราคาผ่อนหลักพัน
ขอ อยู่ ใน
เอ้ย ได้เลยเหรอคือโครงการลุมพินีวิลล์รามคำแหง
นี่
44 นี่นาห้องนี้มีขนาด
โอ้ย
30 ตารางเมตรกว้างมากเลยตรงประตูเขาติด
กว้าง แถม
Digital Door Lock 5 ชั้นให้ด้วยรูปแบบห้องนี้นะ
และ
เป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำมาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่น confirm เลยว่าโซฟานุ่มมากสามารถดึงออกมาเป็น
เข้า ที่ สาม
sofa bed ได้ด้วยโซนนี้งานผนังกับไฟดาวไลท์ของเขาก็สวยยังถนอมสายตาอีกถัดมาก็จะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้อเนกประสงค์ข้อดีของเขาเลยคือเขามีบานเลื่อนกั้นแบ่งโซนเพิ่มความเป็นส่วนตัวโซนห้องนอนเขาก็มีชุดโต๊ะเครื่องแป้งมาให้ด้วยนะแน่นอนว่าให้เตียงและฟูกขนาด
ซึ่ง และ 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 ที่ และ และ
5 ฟุตไปฟรีแน่นอนว่าห้องนี้ก็มีไฟดาวไลท์ให้เช่นกันเราก็ไม่คิดว่าตอนเปิดกับตอนปิดจะแตกต่างกันขนาดนี้เขาก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็แอร์มาให้ด้วยมาถึงขนาดนี้แล้วจะขาดโซนครัวไปไม่ได้เลยนี้มีทั้งซิงค์ล้างจานและไมโครเวฟมาให้ถ้าทำอาหารแล้วมีกลิ่นก็สามารถเปิดระบายกลิ่นผ่านระเบียงได้เลยระเบียงค่อนข้างกว้างเหมาะกับการซักล้างห้องน้ำของเขาใช้สุขภัณฑ์สีขาวสะอาดตาพร้อมกับโซน
และ และ ซึ่ง และ โซน แต่ ซึ่ง ส่วน มา
shower ที่แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีสำคัญส่วนกลางเขามีมาให้ครบฟิตเนสและสระว่ายน้ำราคาเพียงแค่
และที่ ทั้ง ใน
35 บาทต่อตารางเมตรคุณอาจได้ของแถมเพิ่มทักมาตอนนี้
และ ถ้า เพราะฉะนั้นรีบเลย